วันครอบครัวใหญ่และของขวัญชิ้นพิเศษ ป่าป๊าคิง สวมแว่นตาคู่ใจเดินเข้ามาเช็คความพร้อมของทุกคน เขามองดูตารางเวลาอย่างตั้งใจ ขณะที่แม่ขวัญยืนอยู่ข้างๆ คอยจัดเตรียมน้ำดื่ม และขนมใส่กระเป๋าใบใหญ่ ไปกันเถอะทุกคนรถพร้อมแล้ว ป๊าป๊าประกาศด้วยน้ำเสียงร่าเริง ทำให้เด็กๆในบ้านพากันกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ขบวนรถของครอบครัวเรายาว เป็นสายราวกับขบวนรถไฟ เหล่ากง สวมแว่นตากันแดดเธอ อยู่ในรถคันหน้าสุด คอยดูทางให้ทุกคน ส่วนเหล่าม่าที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ชวนคุยเรื่อง สนุกสนุกตลอดทางความรักและความอบอุ่นของคนทั้ง ห้าสิบสี่ คนทำให้การเดินทางไกลครั้งนี้ ดูสั้นลงไปถนัดตา เมื่อถึงห้างสรรพสินค้า ยายวรรณมัดผมรวบตึงไว้อย่างเป็นระเบียบเดิน นำขบวนหลานๆเข้าไปด้านใน โดยมีตาเล็กคอยเดินปิดท้ายแถว เพื่อไม่ให้ใครพลัดหลง เดินตามกันมาดีๆนะ เด็กๆ ยายวรรณหันมาบอกด้วยความเป็นห่วง ขณะที่ทุกคนก้าวเท้า เข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีที่น่าตื่นตาตื่นจา ตื่นใจ ที่หน้าร้าน Apple สมาชิกชายในครอบครัวอย่างกูศักดิ์และกูแจ็คมายืนรออยู่ก่อนแล้ว พวกเขากำลังปรึกษาเรื่องสเปคโทรศัพท์กันอย่างจริงจัง กูศักดิ์ผู้มีผมสีเงิน ดูเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องยนต์กลไกมาก ส่วนกูแจ็คก็คอยเช็คราคา และโปรโมชั่นที่ดีที่สุด เพื่อให้พี่เซนและเซนได้รับของที่ดีที่สุด นาเป้งเดินเข้ามาตบบ่าพี่เซนและเซนอย่างเอ็นดู โดยมีแม่กุ้งคอยยืนให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง พร้อมหรือยังหนุ่มๆวันนี้เป็นวันของพวกเธอนะ นาเป้งกล่าวพี่เซนและเซนพยักหน้าพร้อมกันด้วยแววตาที่เป็นประกาย เพราะพวกเขาเฝ้ารอวันนี้มานานแสนนาน พี่เซนเดินตรงไปที่ตู้โชว์ แล้วเลือก Apple iPhone เอ็กซ์ เอส Max สี Space Gray ที่ดูเรียบหรูเจสที่ยืนอยู่ข้างๆช่วยดูตัวเครื่องให้อย่างละเอียด สีนี้เหมาะกับพี่มากเลยครับ เจสบอกพี่เซนลอง ถือเครื่องในมือ แล้วรู้สึกพอใจมาก เพราะมันคือสีที่เขาชอบที่สุด และเหมาะกับการใช้งานของเขา ทางด้านเซน เขาถูกใจ Apple iPhone สิบสอง สีม่วงสดใสเป็นอย่างมาก ฟาร่าช่วยเช็คกล้องถ่ายรูปให้และลองถ่ายรูปคู่กัน สีนี้สวยและน่ารักมากเลยเซน ฟาร่าชม เซนยิ้มกว้าง เมื่อได้เห็นสีม่วงที่ดูทันสมัย และเข้ากับบุคลิกที่ร่าเริงของเขา เพยเพยและพี่โฟกัสเดินเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ว้าว โทรศัพท์ใหม่สวยจังเลย เพยเพยอุทานด้วยความตื่นเต้น พี่โฟกัสช่วยถ่ายรูปหมู่ให้สมาชิกคนอื่นๆ ที่ยืนเรียงรายกันอยู่ รอบๆบรรยากาศ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความชื่นมื่นของทุกคนในครอบครัว ในที่สุดพี่เซนและเซนก็ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่สมใจ ทั้ง ห้าสิบสี่ คนพากัน ไปกินมื้อค่ำแสนอร่อยเพื่อฉลองร่วมกัน พี่เซนถือ iPhone เอ็กซ์ เอส Max สี Space Gray และเซนถือ iPhone สิบสอง สีม่วงไว้ในมือ พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่มีค่ากว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ คือความรักและความสามัคคีของครอบครัวใหญ่ที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ